Hello ทุกคนสวัสดีครับผมอยู่กับผมxBuszysky เช่นเคยนะครับผมไม่ได้เจอกันนานเป็นปีแล้วนะครับวันนี้ผมกลับมาทำเกม Pet Simulator 99 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มัน community มันเงียบเหงาครับผมแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับผมวันนี้ผมเลยคิดว่าน่าจะต้องมาแบ่งปันวิธีการเล่นเกมนี้ให้มันสนุกยิ่งขึ้นนะครับผมหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะตามหาข้อมูลอะไรบางอย่างได้ยากนะครับเช่นพวกสมุด enchant พวก charm อะไรพวกเนี้ยนะครับว่าต้องใช้ยังไงมันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมวันนี้ผมจะมาค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะครับผมอันดับแรกเลยปัจจุบันนี้มันคืออัปเดตที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่เป็น Easter Event นะครับ56 อัปเดตนะผมจำได้ว่าล่าสุดที่ผมทำไว้น่าจะอัปเดตที่ 7 นะครับไม่ได้ทำเลยนะครับทั้ง YouTube ทั้งอะไรต่างๆร้านเกี่ยวกับการขาย Pet Simulator 99 ก็คือผมหยุดไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราก็กลับมาอยู่กันในเกมแล้วเดี๋ยวผมเช็ค Inventory ผมล่าสุดก่อนนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมก็แอบไปเล่นมาแล้วนะครับผมนิดหน่อยนะเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลองเข้าไปเล่นดูนะครับก็ปลดครบแล้วล่ะ5ด่านมันมีทั้งหมด5ด่านนะครับผมใน Easter Event นี้เนาะก็ quest การปลดด่านแต่ละด่านมันไม่ยากนะครับผมก็สามารถลุยทำไปได้เลยก็จะมีการผสมตัวทองนะครับผมแล้วก็รวมเป็นตัวลุงเนาะแล้วก็เรียกว่าอีเวนต์เปิดไข่เอ้ยเป็น quest เปิดไข่นะครับแล้วก็ทำลายกองเหรียญพวกนี้ก็จะวนๆอยู่แค่4 quest เนี่ยนะครับผมทั้งหมด5ด่านเนาะ ทีนี้ไอ้เป้าหมายของอีเวนต์เนี้ยผมยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะเพราะผมก็ลองวางตัวไว้มันก็ไม่ได้นะครับแต่หลักๆเลยน่าจะเป็นการ burn เพชรออกจากระบบเกมไปนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่ผมกลับมาเล่นเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าเมื่ออัปเดตก่อนหน้าที่จะเป็นอีสเตอร์นะครับก็คือเจ้าเนี่ยครับ Pickaxe Enchant แล้วก็ Mine and Combine นะครับคือไออีเวนต์2อีเวนต์เนี้ยมันหาเพชรกันแบบได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆ B เลยนะครับผมซึ่งมันทำให้เพชรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นเซิร์ฟอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับประมาณ2อัปเดตเนาะอีเวนต์นี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเอาไข่พวกเนี้ยมาให้เราเปิดก็จะได้เป็นพวกไททานิกจำนวน2ตัวนะครับแล้วก็มีตัวฮิวตัวหนึ่งแล้วก็ตัวปกติตัวหนึ่งซึ่งผมก็ลองเปิดแล้วแหละหมดไปประมาณ 3B ก็ไม่เห็นจะได้นะครับตัวยักษ์ซึ่งออกยากมากอ่ะอันนี้คือ Inventory Loadout ที่ผมใส่นะครับผมก็คือ พวก Enchant Slot ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปถัดไปนะครับว่าทำไมผมถึงใส่แบบนี้เนาะแล้วก็จัดยังไงเนี่ยให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดตามเป้าหมายที่เราจะทำนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ผมแนะนำเลยว่าเซตนี้มันดีอ่ะมันไม่ได้ครับมันอยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับผมเพราะว่าบางอีเวนต์เนี่ยมันเป็นอีเวนต์เปิดไข่เนาะบางอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์ที่ต้องทำลายกองเหรียญเยอะๆเพื่อ drop ของอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีวิธีการจัดสเปคมันขึ้นมาเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าหลังจากนี้ผมจะทำอีกทีนึงส่วนไอคลิปเนี่ยผมจะมาดูว่าปัจจุบันในเกมมันเป็นยังไงบ้างเนาะหลังจากที่ผมทิ้งอัปเดตไปตั้งโห49อะครับทุกคนโอเคไอส่วนนี้ก็ผ่านไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าไอตรงนี้มันให้ทำอะไรเนาะ Basket Empty คืออะไรวะ Lucky Easter Egg อ๋อไข่พวกนี้มันหาได้จากการฟาร์มนะครับผมก็ได้ฟาร์มตรงนี้แหละเดี๋ยวผมลองทิ้งตัวผมไว้นะครับแล้วก็ ใส่ อันนี้จำเป็นนะครับ ส่วนนี้ไม่จำเป็นในอีเวนต์นี้ก็เอาแม่เหล็กเข้ามาใส่แทน หรือจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้คือที่ผมลองมั่วๆนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ แต่ speed 2เล่มเนี่ยน่าจะเกินไปเดี๋ยวผมต้องถอยออกมาหน่อยนะครับ เอาเป็นอันนี้ละกัน ไอ้เล่มเนี่ยเหมือนจะดีนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้มันดีจริงไหมแต่ผมลองใส่ไว้มันไม่ค่อยขึ้นเลย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นกล่องใหญ่ๆแต่มันจะติดสถานะไอ้สีดำๆมาง่ายมาก แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันติดเฉพาะกล่องใหญ่หรือว่าไอ้พวกกองเล็กๆทั่วไปด้วยนะครับ ผมไม่รู้เนาะเดี๋ยวไว้ test อีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้เล่มเนี่ยผมก็ได้มาใช้นานแล้วในส่วนของไข่ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ตัวฮิวอันนี้เนี่ยเป็นคิซึเนะแน่นอนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็น Bunny Easter แน่ๆนะครับ แต่ว่าเป็นไททานิกเนาะก็คือสามารถหาไททานิกได้ทั้ง 2 ชิ้น เอ้ย 3 ตัวแล้วนะครับอีเวนต์นี้ก็คือมีตัวนี้ 1 ตัว แล้วก็ไอ้ตัวที่ใช้เพชรอีก 2 ตัวเนาะไม่แน่ครับไอ้ตรงนี้อาจจะได้อีกหรือเปล่าวะ อ๋อตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือหาได้ 3 ตัวนะครับอีเวนต์นี้มันยังขึ้นให้เราสามารถหาได้อยู่นะครับจำนวนคงเหลือคือ 227 เนาะส่วนตัวนู้นเหลือ 1,317 โอเค ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ ใครที่มีเพชรเยอะๆก็สามารถมาลองใช้ได้นะครับผม แต่ผมคงไม่เปิดฮะ โอเค ไอ Easter event นี่ก็คงมีเท่านี้ครับ เพราะว่าเกมอัปเดตทุกๆวันเสาร์ใช่ป่ะ ใช่ๆคืนวันเสาร์5ทุ่มนะครับ ก็จะมีอัปเดตใหม่มา ซึ่งตอนนี้มันมีแค่ 5 ด่านเนาะ อาจจะต้องเป็นด่านถัดไปอาจจะมีให้หาอีกนะครับพวกไททานิกเนาะ เดี๋ยวนะ มัน boost ยังไงวะทุกคน อันนี้คือมันแจกเลยที่เราไม่ต้องทำอะไรเหรอไอเนี่ยตัวช็อกโกแลตนี่แค่ออนไลน์แล้วน่าจะได้เลยนะครับผม ดูจาก ID แล้วก็ไม่น่าใช่ ID มานะครับ แต่มันก็ชื่อแปลกๆทุกคนเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมใน section ปัจจุบันเดี๋ยวครับ อันนี้มันเป็น section ของพวกอีเวนต์เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลื่อนลงมา โอเค ด่านที่ 239 นะครับยังเป็น Doodle อยู่ ซึ่งไอ้ Doodle เนี่ยผมถ้าจำไม่ผิดนี่มันตั้งแต่อัปเดตโอ้นานมากแล้วทุกคน ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไอ้ Doodle Battle นี่เกือบ4 เดือนเลยนะทุกคนที่มันค้างอยู่ด่านนี้เนี่ย แล้วเขาก็ไม่ทำเพิ่มเลยใช่ไหมนี่ ก็คือตอนนี้เพชรซิมน่าจะหันไปเอาดีทางด้านอีเวนต์มากกว่านะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้น่าจะโดนลอยไปสักพักเลย ไอ้จุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดฟาร์มเพชรที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยทุกคนใช้เซตอะไรฟาร์มเพชรกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้เซตอันนี้ไว้แล้วกันไปลองใช้กันก่อนเนาะ ก็คือเซตนี้ อันนี้คือเซตที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ แต่ถ้าเอาแบบตึงๆนะตึงๆผมก็ยังให้เซตนี้อยู่ในปัจจุบันนะครับฟาร์มเสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดนะมันก็ยืนได้หลายวันอยู่ทุกคน ส่วนเซตเปิดไข่ผมก็เอาแบบมั่วๆนะ ผมใช้เซตนี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะทุกคน ไม่การันตีให้นะ ที่ผมใส่เนี่ยเพราะมันมีโอกาสได้ตัวไอ้ Heal Active ครับซึ่งปกติมันจะมีให้สุ่มแค่ 3 ตัวใช่ปะแต่ใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะเพิ่มมาอีก1ก็คือตัวเราจะมีโอกาสเพิ่มได้อีก 1 ตัวเลยแต่ที่เรามีโอกาสได้1ใน 3 มันก็เป็น1ใน 4ครับไม่งงนะโอเคนะแล้วก็ไอเนี้ย Rainbow Egg ครับผมรู้สึกว่าเล่มเนี้ยโคตรดีคุณเห็น2ตัวนี้ที่ผมได้มา ก็คือผมเปิดได้ 2 ตัวมันเป็น rainbow ทั้ง 2 ตัวเลยครับค่อนข้างดีนะครับแต่ราคาจุกไปนิดนึงถ้าตีเป็นเงินบาทก็น่าจะเล่มละประมาณ600 บาทนะครับ600 บาทเราเอาไปซื้อตัวยักษ์ที่เป็น rainbow เนี่ยได้น่าจะเกือบครบทีมนะครับถ้าใครไม่ได้เปิดฟาร์มจริงจังผมว่า ไม่ค่อยคุ้มนะผมอัปเดตนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมอันนี้ผมแวะอัปเดตลงช่องเฉยๆนะเดี๋ยวใครอยากรู้ข้อมูลอะไรพิมพ์มาได้เลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำให้แน่นอนนะครับผมจะบอกเท่าที่ผมรู้นะในปัจจุบันเพราะว่าผมก็ยังเล่นอยู่แหละแต่มันก็ไม่ได้เล่นบ่อยอะเข้ามาดูแค่ว่าเอ้ยเสาร์นี้อัปเดตอะไรบ้างถ้าน่าเล่นก็เล่นถ้าไม่เล่นก็เข้าเล่นแค่วันเสาร์แล้วก็ปิดเลยครับผมแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นเนาะเดี๋ยวจะให้ผมแนะนำอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับจะพยายามตอบให้ครับผมในคลิปถัดไปเนาะ See you ครับผมไปเจอกัน